ปิดประตูรับทรัพย์ได้เลยนะคะ รับความโชคดีรับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณในสัปดาห์นี้ได้เลย สัปดาห์นี้ 27 พฤษภาถึง 2 มิถุนายนต้องบอกเลยมีโอกาสที่จะได้เปิดรับข่าวดี เปิดรับสิ่งดีๆ เปิดรับโชคดี เปิดรับโชคลาภเปิดรับเงินทองที่จะหลั่งไหลไหลมาเทมาเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณเนอะ เปิดรับโอกาสดีๆ ที่จะเข้ามาสู่ดวงชะตาชีวิตคุณ ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาดีช่วงเวลาสำคัญของชีวิต ดวงเปิดฟ้าเปิดหยิบจับทำอะไรมีโอกาสเจิดจรัสประสบความสำเร็จ การงานต้องบอกว่าเลยปังปุริเย่การเงินหลั่งไหลไหลมาเทมา มีเงินไหลกองมีทองไหลมาความรักนั้นหนาต้องบอกเลยว่าจะมีสายเปย์สายที่ส่งเสริมดวงชะตาชีวิตไปในทิศทางที่ดีนะเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตคุณ หลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาต้องบอกเลยมีร้อนๆหนาวๆเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายบ้างนะมีเรื่องให้ต้องกังวลใจให้เครียดให้วิตกกังวลหลายสิ่งหลายอย่าง หรือคุณอาจจะจดจ่ออยู่กับบางสิ่งบางอย่างมากๆ หรือมีความตั้งอกตั้งใจในการทำงานทำธุรกิจ หรือว่าเรื่องของการแก้ไขปัญหาการเงินนะหรือว่าแก้ไขปัญหาการงานค่อนข้างมาก หรือแก้ไขปัญหาธุรกิจอะไรต่างๆ ค่อนข้างเยอะนะหรือมีเรื่องที่ต้องจัดการเยอะมากเลยในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่สัปดาห์นี้ต้องบอกเลยนี่คือรางวัลของคนเก่ง นี่คือรางวัลของคนตั้งใจ นี่คือรางวัลของคนดี เพราะว่าโชคดี สิ่งดีๆ โชคลาภความสำเร็จ ความสุข ความสมหวังจะเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตคุณในสัปดาห์นี้นั่นเอง นะเป็นช่วงนาทีดี นาทีทอง เป็นช่วงเวลาสำคัญของชีวิตที่จะทำให้ดวงชะตาชีวิตของคุณ เปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่ดีขึ้น happy ขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะสัปดาห์นี้สุขภาพร่างกายก็กลับมามีพละกำลังที่แข็งแรงสมบูรณ์นะมีสิ่งดีๆเข้ามามีอะไรดีๆเข้ามาทำให้คุณมีความสุข มีความสบายใจนะมีความสดชื่นแจ่มใสสวัสดีสวัสดี <laughs> เนาะโอเค และนี่คือดวงชะตาของคุณในสัปดาห์นี้นั่นเองใครรับคำทำนายอย่าลืมพิมพ์ทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ